กำเนิดแม่น้ำโขงตามสำนวนความเชื่อของไทยภาคเหนือ นานมาแล้วเมื่อครั้งที่โลกยังเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ มีเทพเจ้าเป็นผู้สร้างน้ำแปลงดิน สร้างลำธาร บ่อน้ำ ห้วยหนองต่างๆ แต่ยังไม่มีแม่น้ำที่ไหลลงไปสู่ทะเลจีนใต้ได้ ในครั้งนั้น มีกำพร้าห้าพี่น้อง ได้อาศัยอยู่บนภูเขาสูงเหนือน้ำที่ท่วมโลกอยู่ พวกเขามีสัตว์ป่าต่างๆ ที่อยู่ตามภูเขาสูงซึ่งมีอากาศหนาวเย็นเป็นเพื่อนร่วมโลก เช่น หมี เสือ งู นก และสรรพสัตว์ต่างๆที่อยู่ในผืนป่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีฝูงช้างอยู่จำนวนมาก ที่อยู่รายรอบกระท่อมไม้ไผ่ อันเป็นที่อยู่ของพวกเขา กำพร้าห้าพี่น้องนี้มีอาชีพเป็นพรานป่า พวกเขามีธนูเป็นอาวุธสำคัญ พวกเขาสามารถฆ่ากวาง เสือ แล้วนำมาเป็นอาหารได้ โขงเป็นน้องชายคนเล็กสุดท้อง ซึ่งมีฝีมือที่ดีที่สุด หากว่าเทียบกับบรรดาพี่ๆ ว่ากันว่าเขาสามารถยิงเจาะตาของนกอินทรีที่ได้บินผ่านก้อนเมฆได้ เป็นสาเหตุให้พี่ๆทั้งหลายต่างก็อิจฉาโขงเป็นอย่างมาก ทั้งปิง วัง ยม และน่าน ซึ่งมีฐานะเป็นพี่ชายของโขง จึงได้รังเกียจและไม่ร่วมเล่นสนุกกับโขง ทั้งสี่ได้เดินทางออกไปล่าสัตว์ตามลำพังโดยไม่ชวนแม่น้ำโขงไปด้วย แต่ผลก็คือ พวกเขาไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียว ต่างคนต่างก็อ้างเหตุผลต่างๆนานาว่า อย่างเช่น วังกล่าวว่า ลูกศรของเขาไม่คมพอ เลยยิงไม่เข้าเนื้อสัตว์ ส่วนยมนั้นกล่าวว่า ชุดที่สวมใส่นั้นไม่แข็งแรงพอ จึงทำให้ไม่ได้สัตว์ ในขณะที่น่านเองก็กล่าวว่า ตาของเขาพร่ามัวมองไม่ค่อยเห็น ส่วนปิงนั้นว่า ชุดของเขาไม่แน่นพอทำให้ล่าสัตว์ไม่ได้ เมื่อทั้งสี่พี่น้องกลับมาถึงบ้านพบว่า โขงได้กวางตัวใหญ่มาทำอาหารรออยู่ พวกเขาห้าพี่น้องจึงได้ร่วมกันกินอาหารในมื้อนั้นร่วมกัน ปิงในฐานะพี่คนโตจึงกล่าวว่า พวกเราไม่ควรทะเลาะหรือขัดแย้งกันบ่อยๆ เพราะจะทำให้ไม่สามารถออกล่าสัตว์ได้ผลสำเร็จ สี่พี่น้องที่เหลือต่างเห็นพ้องต้องกัน แม่น้ำยมกล่าวว่า หากเราได้อะไรมาก็ควรแบ่งปันให้แก่กันและกัน วันหนึ่ง พี่น้องกำพร้าทั้งห้าต่างแยกย้ายกันไปล่าสัตว์ เหตุการณ์ทั้งนั้น